ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ได้รู้กี่คน
เจ็ดโลไปแล้ว ที่นี่เราก็ขอไปเยอะ ซึ่งเนี่ยเขาไปเจ็บโลกันมาแจ้งที่เนี่ยบอกโลไปเจ็บมัด แต่นั้นเลยเราก็เราเจ็บเรื่อง แกเราตั้งมันนี้แกเราตั้งมันนี้นั่นก็ได้ออกขอเลยกันนั่นขอเดี๋ยวเราขอที่เม็ด แต่ขอขอที่ที่ว่าปลูกนะ ทำที่ขำเลยวันนั้น
เออเออเออลูกแกเราตัวดีเนาะ ตีมาเลย
ตรงนั้นเป็นฮีเลยฮีเลย
มัน ขึ้นมาเร็ว
อ๋อ
ว่านี่ยังกุ้งมังกรยังว่า
ไม่บางบ้านเตียวนี่มัน
กุ้งมังกร
ยังนี้ยังไม่คิดตัวยังต้องนองไม่คิดตัว
ไม่ใจได้มาทำงาน
ไม่คิดตัว
ป้าก็ไม่เรียนเลยก็ไม่เรียน
นะไม่ตัน
ไม่ตั้น
ได้เรื่องจุ่มตามปีอาแล้วกูรู้มั้ย
นั่นมากเลย
จุ่มนักคน
นี่เราบอกปฏิมันนั่นว่าเลย
อ๋อเนี่ยมาโปรยแบบนี้เหรอ
พอพอวันนี้มันดีวะ
เออ
อืม
โดนโดน โอเคโอเค เอาไปหมดเลยจะไหมเงี้ย
ไม่ไม่เอาเอาไปนี่ก่อน
เอานี่ก่อนใช่ไหม
เออโปรโปรแค่เดียวกันนั้น
ไปตรงนี้วะ
แต่เรื่องก็ต้อง
นี่เราก็ตรงนั้น
ไว้ไล่วันไม่ได้เหรอคะ
เออนี่ชัดชัดนี่มาจังแล้วนี่
อันนี้
ชัดนี่ตอนนกบาทมาเหนียว
ใกล้
อัน
นี่
ใกล้
นี้ที่มาวันไหน
ชัด
อ๋อ
จัดนะ
เออเออ
ที่มาวันไหน
เนี่ยมาจังตอนนกบาท
เออ
ที่มาวัน
ไม่ถึง
เดือนนะ
ไอ้นี่จะ กี่วันวะ วันนั้นน้ำ
นี่นี่นี่กุ้ง
นั่นนะ
อ่ากุ้งกล้ามา
อ่า
อ๋อ
นี่นี่นี่ครับ
มันก้าวมา นั่นเลย
อ๋อ
เออ
<laughs> ค่ะ
เออ
ลูกกุ้ง เดี๋ยวเราปล่อยก่อน
อันนี้ต้นกล้าอายุสิบห้าวันนะครับ
เดี๋ยวปล่อยปล่อยลูกกุ้งก่อน
ถึงเลยตอนตอนพอนี่กะไอ้ตะแกรงนี่เกลียงนี่แต่ว่ากระเทศตะไอ้ตะกอนมันก่อยก้าวมาเองมัน
อืม
ก่อยก้าวมา นะไม่เลยเดี๋ยวมันเคี้ยวจัดเลย
อืม
นั่นเลย
คือแบบนี้
เออ
แบบนี้มาเพาะแบบนี้ก็คือมันเก่งเร่ง
เออ
ดีว่าไปเพาะแบบหนู
เออดีว่าพอ
ใช่ไหม
เราไปเอาส่วนไหนมันมาคะแล้วเราไปเอามาจากไหนอะคะ
เออ เอาเอาเป็นลูกของมัน เป็นผลของมันผลของมันก็ประมาณสัก ลูกหนึ่งก็ประมาณแปดเม็ดหรือเจ็ดเม็ดหรือห้าเม็ดบางบางลูกก็สามเม็ด
อืม ค่ะ
เอามาเอาไปปลูกนี่แกะประมาณหนึ่งคืนพอหนึ่งคืนมันก็แตกออกมา
อ่า
แล้วก็เม็ดมันมาลอยในเนี่ยในตะแกรง
ในตะในกระเนี่ยในตะแกรงนี้แล้วก็อยู่อีกกี่วันคะมันถึงได้งอกยาวขนาดนี้
เออ นี่สิบห้าวัน
สิบห้าวันนี้หมายความว่าอันนี้เอาไปปลูกได้แล้วเหรอคะ
เออ ปลูกได้แล้ว สิบห้าวันคือว่าต้นกล้ามันพร้อม
อืม
ที่จะเอาไปลงพื้นดิน
อ่า
ตั้งแต่ประสบการณ์ของผมนี่ก็ พิสูจน์มาเยอะ ว่าจะปลูกแบบไหนเอาแบบไหนบางครั้งก็ใช้กระสอบรองมาปลูก แล้ว รากของมันจะลงในกระสอบเราต้องไปตัดกระสอบอีกกระสอบมัน บางครั้งก็มันผุผุเปื่อยก็ไปแต่ถ้าเราใช้อย่างนี้
อ่า
ทั้งหมดนี่ทั้งหมดนี่ก็ ตะแกรงอันนี้ก็ร้อยสาร้อย ร้อยสามสิบเมตร
ร้อยสามสิบเมตร
เออร้อยสามสิบเมตรเพราะว่ามันมีได้รายบนนี้ พอได้รายบนนี้พอใครทำได้รายมันได้ดูนี่มันจะขึ้นมาแต่ตีเลยขึ้นมาแต่ตี
กี่ตัวคะตรงนี้ กี่ตัวบางคะตรงนี้
ถ้านี่อยู่ บัวช่องตัวปนั้นนี่เราจะก้าวออกตรงนี้ ไม่เกินช่องตัว
อ๋อ ค่ะ
แต่มันอยู่ได้ นี่ไงดอกไปเลย
เหรอคะ
ตีหน้าไม่ตีหน้าตีหน้าเล่นอยู่แล้วมันตีหน้าเล่นดูมอเราทุกดอก
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
บ้านเนี่ยก้าวเลย
ในแถวแถวไหนที่ได้ปลูกไว้อะคะ
ดูได้รู้ดูได้
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้เราเดินไปดูเลย
ค่ะ
แต่ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่มีแล้ว
ตีนึง ถึงมาบ้านเราตีส้มไปถึงเล่มยงลำตีจ้าม มันนั้น เอาต่างห้างกันอะไรต่างห้างเกือบกันอะไรกับว่ามันนั้น
ไปพี่ดู
ไป
นี่ไงโลกที่จะ
ตกตกหยุกนี่
ไปอยู่นี่
ได้มั้ง
ไปอยู่ที่ยาด้วย
ของแก้มสุดฟูหลัง
นั่นเราอย่างต้องใช้อยู่ มันไปแก้ ได้ดูว่ามันลึกหรือไม่ลึกลึก ดูลึก เนี่ยเสียดายเสียดายเสียดายลูกเลื่อยที่มาเลยปลูกไม่จะยึดทำเรื่อยๆพอตึ้งดูว่าลูกมันปลูกมามาเก็บปลูก แต่ว่านั่นเลยเราปลูกปนูมันไม่โรดนี่นะพอทำแบบนี้มันจะดีกว่า เออ พูดตรงนี้ตรงนี้
นี่เลย
พูดกลางนี้ตรงนี้
อืม
นี่ปักละ
เห็นเห็นไม่ปลอกเทน้ำค้าง
เออ ไม่ไม่
ไม่ไม่
นำกักเองไงเนี่ยพุทพุทธโกน
เรา
จริงเหรอ
เออพุทธโกน
เมื่ออาจารย์พ้นเทปบอกว่าก็คือหญ้าทะเลมัน
นี่เราก้มลงไปได้เลย
นี่กล้องเก่าอยู่นี่
อ่า
อ๋อ ไหนดูสิคะ
กล้องเก่า
อ๋อ
จากมันเถียวมันตาย
รากกล้องเก่าติดตาย
ไหน ไหนดูดิ ไหนดูดิ เนี่ยเหรอ
กับกล้องเก่าติดตายเนี่ย
อ๋อ อันนี้ อันนี้บังปลูกเอาไว้เหมือนกันใช่ไหมเมื่อก่อนใช่ไหมคะ
เออ ก็ปลูกตั้งแต่ปีสามสี่มัน ปีสามสี่ทำงานต้องการเรียนรู้นี่
อืม
เออว่าเป็นยังไงมันออกยังไงปลูกยังไงเพราะสมัยก่อนตอนเล็กๆเนี่ยน้าชายเขาชอบ ชอบเก็บ ไม้มาถึงก็ต้มไม่กิน อยู่บ่อยๆสมัยก่อน
อืม
ครับ
<laughs> เนี่ยขุดวังก็อีกส่วนหนึ่งไม่ต้องการนะมันเคลื่อนที่ไปไหนได้
ไม่ต้องให้มัน
เออไม่ต้อง
ไม่ต้องให้ลูกมันลอยไปไหน
อย่าให้มันลอยไปไหนเวลาโดนกระแสน้ำอะไรอย่างนี้มันจะได้เพราะส่วนมากเม็ดทุกๆเม็ดที่จะมันออกอยู่ได้นะ มันไปลงที่เนี่ย ที่อยู่ได้นะลงในรูปู บางครั้งพอลงในรูปูมันจะลงลึกมันอยู่ลึกบางครั้งปูบางตัวก็เราคิดว่าปูนะ
อ๋อ
มันจะหนีบใบอันที่แท้จริงมัน หนีบใบมันเป็นบางส่วนอีกส่วนหนึ่งปูก็หาที่พึ่งอยู่ด้วย
อ๋อ อืม
เพราะมันต้องการมีหญ้าทะเลด้วยปูก็เหมือนกัน
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนก้มอย่างเดียว ก้มแล้วไง นี่เลยยี่สิบโล
อ๋อ
ชูชูเม็ดนี้ตั้งข้างๆตั้งข้างๆ ตั้งข้างๆ
ตาหยิบมาเลย
แล้วก็ชูชูชูเม็ด ไม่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 เอเอเอกตากาตั้งข้างๆตึ้งเต้นสองคนก็ชูเอาเม็ดมาจากสามสามสี่เม็ดแล้วก็ชู
อย่างนี้วะ
อืม
มันไม่เห็นมันไม่เห็น อ่า
ได้ไหมบ่า
บังหน้าบังหน้า บังหน้า
อ่า
อ่ะนี่นี่ลูกหญ้าทะเล
อ่า
เพาะเสร็จแล้ว แล้วก็มาปลูกแบบวิธีชีวิตของชาวบ้าน
ค่ะ
อ่าเพาะแบบ
ฝังไปฝังไปแต่ว่ามันมันรอดน้อย
ค่ะ
ผลมันจะที่จะออกเนี่ยน้อยเกินไปเลย
อ๋อค่ะ
ถ้าเราใช้แบบ แบบแบบใช้ตะแกรงใช้มุ้งอย่างนี้มันจะดีกว่า
ค่ะ เมื่อก่อนคือเรามาปักไว้โดยทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะ
เออ เออเนี่ยเราปักไว้ปลูกไว้เปล่าจะเอาเต่าเด็ก
ค่ะ
นี่ปลูกวิธีแบบกลางมุ้ง
ไม่แต่ เออ
แบบกางมุ้ง
ครับแบบกลางมุ้ง
เขาเคลื่อนไหวไปไหนไม่ได้อย่างนั้นแหละให้เขาอยู่ในน้ำอย่างเนี้ย
อื ม
นับต้นกันได้ไหม
เรื่อย
รอยรอยยี
รอยเย
ไหนไหน
นี่รอยยีที่
อันที่แท้จริง
เอาเอารอยนึงพ่อ
กับประมาณ
เยที่ไหวไหวผม
ไม่เกินร้อย
รอย
อ่ารอยนึงนับได้ดิมันจะได้รู้ว่ารอยนึงไหม
เออ
อยากเราอยากรู้ว่าอัตราการงอก
อันที่แท้ อันที่แท้จริงนี่นี่หมากแล้วนี่
ใช่ใช่
นี่ถ้าเรามีตะแกรงกันเนาะคืออันนี้หมากขึ้นไปแล้ว
อ่าฮะ
ที่เราปลูกนี่อันที่แท้จริง ต้องให้ได้หยีมาหรือราบริบตอน
อ่าฮะเออ
มันดีวะ
ต่อต่อ อ่า อ่า ได้เลย ได้เลยได้เลยดินนั่นนะ
อ่าอย่างนี้ด้วย
ถึงดันใจกระแทน้ำมันปัดหรือมันจะไม่ไปไหน
เออ
อืม
นี่คือปักหลักไว้หน่อยๆไปเนี่ยเนาะไม่ต้องฟังไม่ต้อง
มันมีที่นั่น เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไรประเด็นนะ
เออไม่ต้องฟังนี่ไว้แบบนี้นะ
เดี๋ยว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 นะ
อ๋อ
มัดไว้
ซึ่งปลาเจียวเจียวก็มาเร็วนี่หน่อยเดียว
ดูนู่นดูเฉียกนู่นนู่นติดตะเกรง
ได้
นั่นเฉียกเฉียกเฉียกกว้างเออ
นี่ตรงนี้ทำข้าวได้อืมไม่บอกว่าไม่คือตอนนี้
พวกพวก ให้จอ ปืนไปแล้ว
ตอนนี้ข้าวที่ออกไปก็คือที่ยงรับมันยาตาย
เจอเนี่ย
ครับทีนี้ก็
เออ
ตอนนี้ไม่ได้บอกว่าตี
ตาย
หมดน้อยยาตายที่เห็น
นี่ตีฮัดยาว
ประมาณสิบเมตรสิบเมตรจวงสิบเมตรจวงสิบเมตรจวงเราจะปลูกซึ่งเราจะปักไม้ไม้แบบนี้ใช้เป็นตรงที่แดงไม้เลยซึ่งชาวบ้านทุกคนเปิดเห็นแบบนี้ก็จะรู้ทันทีแบบนั้น
อืม อืม
อืม
เราไม่ต้องบอกเลยเขารู้ โอ้ตัวเดียวบาด้วยทุ่งมาใช้น้ำเหมือนกันไม่ได้
อืม
เนี่ยมันนั่นไม่มึงไปถึงมึงไม่
นี่ที่ที่ร้านกระช่างผมจะบอกว่ามี ก็คือเอาไปมัดไปเกียร์มันนะแล้วก็ปักลงไปพอ ให้เกียร์ให้ให้เกียร์มันเกียร์ไปก็ เดี๋ยวน้ำมันบ้า
ไม่โลไปลึกไปไอ้
ต้องย้อนไปนี้ก็คือไม่ไม่นี่เลยอ่ะ
เออ ไอ้จบยอดไปนะไม่เตือเลย
พอมันนี่มาพอนี่มาปุ๊บก็คือ ไม่แต่ว่านี่นี่นี่คือทำวิธีนี้ร้านปัญญา นี่
เสร็จแล้ว
อยากพ้นไม่ได้ก้าวมาที่นึงตัวเรา
อ๋อ
ชอบกินหลู แต่ก็ไม่โกรธ
เนี่ยเหรอคะ
แต่นั่นเออ
ไหนไหน
เนี่ย
อันนี้คือที่ปลูกไว้ที่ปลูกไว้ด้วยใช่ไหมคะ
เออ ที่ปลูกไปด้วย
ใส่รูปตอนยืนนะ
ที่ปลูกไปด้วยแล้วก็มันออกธรรมชาติไปด้วย
อ่ามาทำข้าวจอน้องยังไม่ได้ส่งข้าวเลยตั้งใจมาทำข้าวจอ
อ่าโอเคโอเคโอเคเอาไอ้พี่ลงเราพี่ลงข้าววันไหน
น้อง
ที่ความจับง่าย
นี่แต่ว่ายังแต่ว่ายังพูด
แต่ยงแล้วมันก็เลือกเขคืบนี่ เออเนี่ยมันก็เหลือเท่าเท่าที่เราไปยงหลำอะเนาะ
เชื่อเลย เรือประมาณ
ยาวกว่าที่ยงหลำนิดนึง
ยาวประมาณสิบนิ้ว
ค่ะอ๋อก็ประมาณนั้นเหมือนกัน ดูเนื้อที่แล้วประมาณเท่าไหร่ได้คะที่ที่มันตายแถวเนี้ย
ตายยังลงอยู่
ประมาณสัก สิบไร่
อ๋อค่ะ
สิบไร่ได้
เนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณสิบนิ้ว
เนี่ยที่แท้จริงดูที่หอยที่มาเกาะ และนี่พวกพวกหญ้าเตา พวกหญ้าเตาแบบนี้ก็มีเม็ดด้วยเม็ดเหมือนกันแต่ว่า ต้นหนึ่งก็มีเม็ดหนึ่ง
อืมค่ะ
นี่หญ้าเตาแบบนี้มีต้นหนึ่งก็มีเม็ดหนึ่งอยู่ที่โคนของมัน
ค่ะ
นี่อยู่ที่โคนของมันเม็ดหนึ่ง มันไม่ออกว่าผลหนึ่งไม่มีต้นใหญ่พวกมันไม่มีที่พึ่ง อย่างนั้น
อืมค่ะ ได้เนี่ยเราตรงนี้นะคือเอาตัวตัวไปนี่ค่ะ
ตรงนี้เลยเหรอ ได้เอา
ว่าทาตีนั่น
ได้เลย สิบไร่ได้งี้น้อง
เออชิบชิบชิบหลายได้
นี่เลยพวกนี้เลยปลูกเขานี่เลยเอาต้นต้น
ปลูกหญ้าทะเลตั้งแต่ปีสามสามสามสี่
อืมเหตุผลที่เราเริ่มปลูกมันเพราะอะไรอะคะ
ตั้ง เลือกปลูกตอนนั้นที่ปลูกเราหยุดหัวลากวันรุนแล้วก็ที่ปลูกหญ้าทะเลเยอะๆต้องการกุ้งหอยปูปลา
อือฮึ
ต้องการกุ้งหอยปูปลาให้มันเข้ามาอยู่เยอะๆ
ค่ะ
พวกเราได้ทำมาหากินกันทุกๆคน
อืม
อย่างนั้นแล้วไม่ได้คิดว่าเออครั้งแรกว่า บางคนบอกว่าทำรักษาหญ้าทะเลให้พะยูนไม่ใช่พะยูนก็พะยูนอีกส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งเราต้องการกุ้งหอยปูปลาให้มีเยอะ
ตอนนั้นน่ะนะ
อย่างใช่
ค่ะ เดี๋ยว
สามสามสี่ปีปลูกมาเรื่อยๆ
ปลูกมาเรื่อยๆใช้วิธีปลูกแบบไหนอะคะตอนนั้น
ปลูกมาตั้งปลูกตั้งแต่นู่นมา อย่างนั้น ใช้วิธีปลูกตอนนั้นนี่ใช้วิธีปลูกการเม็ดมันมาถึงพอถึงมาในดงหญ้าทะเลมาเก็บหอยพอมาเจอเม็ดถูกๆก็เก็บเม็ดมันก็ปลูกลงไปเลย
ค่ะ อ๋อ
เดินปลูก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 ไม่ได้คิดอะไรมาก
ค่ะ อืม
แค่พอเม็ดมันแตกแล้วบางบาง บางผลนี่พอเราเดินมาเก็บหอยนะมันจะแตกอยู่และเสียดายกลัวมันจะลอยไป
ค่ะ ที่อื่น
ที่อื่นเลยก็เอาปลูกเก็บปลูกเก็บปลูกเก็บปลูกอย่างนั้น
เรา ค่ะ พื้นที่นี้หมายความว่านี่บังเคยปลูกเอาไว้ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ทั้งหมดก็แบบเนี่ยส่วนมากตั้งสมัยก่อนนี่ก็ เด็กโรงเรียนราชมงคลหลายคนตอนนี้ก็จบไปเป็นอาจารย์แล้ว
อ๋อมาช่วยกันปลูกด้วย
ก็ ก็มาเรียนรู้อยู่กับเราแถวนี้แหละก็รอให้เขาไปเรียนปลูกที่ปากเบง
ค่ะ
ที่หาดปากเบงนะสมัยก่อนหาดปากเบงก็ไม่มีให้พวกเด็กนั้นแล้วก็เอาไปปลูกถามเราว่าปลูกเป็นแบบไหนเป็นแบบไหนหลายๆคนพวกเด็กๆเราก็สอนก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากเนาะคิดว่าอยากเออให้เขาไปปลูกแต่กุ้งหอยปูปลามันได้เยอะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อย่างนั้น
แล้วทีนี้โดยโดยเนื้อที่โดยโดยรวมแถวเนี้ยประมาณกี่ไร่ได้ที่บังปลูกเอาไว้อะคะ
เออ ครั้งแรกนี่มันมีอยู่ประมาณสักครึ่งไร่ได้ที่ตอนที่ว่าเราหยุดอวนลากอวนรุนสมัยนั้น
ค่ะ ค่ะ
หยุดอวนลากอวนรุนระเบิดยาเบื่อตอนนั้นเราหยุดกันหมด
ค่ะ
หยุดแล้วว่าหันมาทำหันมาอนุรักษ์ว่าจะจะทำแบบไหนให้กุ้งหอยปูปลามันเข้ามา
อะฮะ
อย่างนั้น
แล้วหลังจากนั้นเพิ่มขึ้นอีกเท่าไร
หลังจากนั้น เออมันก็ได้ผลพอเราทำหญ้าก็เพิ่มขึ้นมาเพิ่มเพิ่มมากุ้งหอยปูปลามันก็เพิ่มให้กับเรา
เนื้อที่แถวนี้ประมาณเท่าไรได้อะคะโดยรวมแล้วเท่าที่เราปลูกเอาไว้เนี่ย
ปลูกเอาไว้ก็ ผมก็ไม่ทราบว่าประมาณเท่าไหร่ กลับประมาณไม่ถูก
อ๋อ
ก็มันเยอะจริงๆอย่างนั้น
แล้วแต่ตอนเนี้ยมันมีปัญหาอะไรมันถึงมันถึงเริ่มตายแล้วแล้วตอนเนี้ยมันเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่ได้อะคะ
นี่ เราเราก็ยังงงว่าเออครั้งที่หนึ่งเราไปเห็นที่เกาะลิบงเนี่ยว่า ครั้งแรกที่เกาะลิบงเรือขุดไป
อืมอืม
ไปเทตะกอนลงใกล้ๆกับหมู่เกาะลิบง
อ่า
ตอนนั้นเราบอกว่าเราเราตักแมงกะพรุนเราบอกว่าแน่นอนเลยหญ้าทะเลต้องตายหมดก็ตายจริง
แถวนั้นเนี่ยนะ
แต่เราไม่นึกว่าจะถึงบ้านเราด้วย
ตอนนั้นของเรายังไม่ตายนี่มันเพิ่งตาย
เรือของเรายังไม่ตาย
มันเพิ่งตายเมื่อไหร่อะคะ
เออนี่เพิ่งตายปีนี้
อ๋อ
เพิ่งเริ่มมาปีนี้แต่เนี่ยกำลังฟื้นฟื้นตัวกลับมาแล้ว
ก็เลยเริ่มปลูกใหม่คือคือเราก็ปลูกมามาเสริมอีก
เออได้ปลูกอย่างนั้น เออนั่น นั่น
อ๋อ
เราเนี่ยก็ปลูกอยู่เรื่อยๆ
แล้วตอนนี้เนี่ย
เราต้องการให้เยอะ
ตอนนี้มันเหลืออยู่เท่าเท่าไหร่ได้อะคะเหลืออยู่นิดหน่อยเองใช่ไหม
เหลือเยอะเพราะด้านนี้ก็เยอะด้านนู้นก็เยอะแต่บนสันกลางเนี่ยไม่ไม่ไม่มีอยู่ด้านโน้นด้านนี้อยู่
อ๋อ ค่ะ
อย่างนั้น
ทีนี้เมื่อก่อนเราปลูกแบบนู้นแล้วตอนนี้เรามาหันปลูกแบบกางมุ้งเหรอคะ
อืม แบบกลางมุ้งนั้นมันจะดีกว่ามันจะได้เร็วมันฟื้นได้เร็ว
อ๋อค่ะ
มันฟื้นได้เยอะกว่าอย่างนั้น
ค่ะ ได้ได้ใช้ใช้เวลานานแค่ไหนมันถึงจะยาวได้ประมาณความยาวของของหญ้านะคะ
ใช้ ประมาณยานานนานบางครั้งเป็นปีถึงจะเต็มเต็มที่นะ
ค่ะ
โตเป็นปีถึงจะว่ามันจะออกลูกได้หรือว่าผสมพันธุ์ของมันได้
อ่า แล้วตอนนี้เรากังวลไหมคะที่มันมีอะไรมาทำให้มันตายเนี่ย
เรากังวลเรายังคิดไม่ออก เรายังคิดไม่ออกว่าน้ำมันเสียเพราะอะไรหรือว่ามันความร้อนอันที่แท้จริงความร้อนมันไม่มันไม่เกี่ยวกัน เพราะเราอยู่ตั้งแต่เล็กจนโตเกิดอยู่ที่นี่
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าหญ้าทะเลเป็นแบบไหน
อืม ค่ะ
กี่วันนี่เปลี่ยนแปลงกันไปเยอะ
นี่แค่ในในในปีนี้
อืมปีนี้
มันก็เลยตายแบบนี้
อืมเนี่ยปีนี้ตายแบบนี้เราเสียดายมากเลย
ค่ะ แล้ว
อย่างนั้นดูสิแต่ว่ามันมันมันเริ่มจะฟื้นตัวแล้ว
ค่ะ อ๋อมันเริ่มจะฟื้นแล้ว
เนี่ย เริ่มจะฟื้นแล้ว
ค่ะแถวเนี้ยมันมีพยูนเข้ามาเล่นด้วยเหรอคะกี่ตัว
เออมาเล่นอยู่มาเล่นอยู่บ่อยๆนี่แถวนี้ เจออยู่บ่อยๆก็ที่เราเจอก็ตัวสองตัวแต่ด้านด้านนู้นเดี๋ยวเราจะไปดูให้หมานขี่เรือไปดูเผื่อว่าได้เจอ
กี่ตัวได้ กี่ตัวเหรอคะ ค่ะ ค่ะ
อย่างนั้น
อืมค่ะ
หญ้าของพายุได้ด้วย
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่ง กุ้งหอยปูปลาปลามันก็เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาตรงนี้
ค่ะ
แล้วคนไม่ไม่ใช่ว่าหากินแต่บ้านเราเนอะคนนอกก็มาหากินได้
แถวนี้ ก็ แถวนี้ก็จับปลาอะไรได้บ้างคะเยอะเยอะใช่ไหม
ส่วนมากก็ตกปลาปลาบอกหลายๆชนิด
อ๋อค่ะ
หลายๆชนิดนะ
ค่ะอืม ได้ค่ะ โดยโดยรวมแล้วตรงตรงเนี้ยประมาณเท่าไหร่ได้คะมันเสียหายไป
ตรงนี้ตรงนี้ประมาณโดยรวมก็ประมาณสิบไร่ได้
สิบกว่าไร่
ค่ะ
สิบกว่าไร่ได้
อ่าประมาณ
อันนี้คือหมายถึงว่า
อืม
มันเป็นหญ้าที่เราตั้งใจปลูกเอาไว้ตั้งแต่นู้น
เออ ได้ญาติตั้งใจปลูกบางครั้งเราปลูกเราไม่ได้ไม่ได้สนใจว่าเราต้องปลูกแล้วต้องให้คนโน้นมาดูคนนี้มาดูไม่เราไม่ได้คิดอย่างนั้นเราคิดว่าเราปลูกแต่ไงให้มันขึ้นเยอะๆต้องการปลาเยอะนี่
ค่ะ อืมค่ะ
อย่าง อย่างนั้นต้องการตายมีเยอะ
ทีนี้หมายความว่าเราก็เลยต้องแล้วเนี่ยเราหยุดเราหยุดการปลูกไปสักกี่เดือนได้อะคะหรือว่าตอนที่มันตายนี่มันตายได้ประมาณกี่เดือนได้เนี่ย
นี่มันการ
ประมาณ ห้าเดือนที่แล้ว
ประมาณห้าอันนี้
สี่ห้าเดือนที่แล้วที่ตาย
จนมาถึงตอนนี้นะ
มรสุมครั้งสุดท้าย ที่โดนหนักที่ว่าโดนหญ้าทะเลนี่หนักมรสุมครั้งสุดท้าย
อ๋อ ค่ะ
นั่นนั่นที่มากับมรสุมมันคืออะไร เรายังคิดอยู่ตอนนั้นเลย
อ๋อ ค่ะ
นี่เราเรานั่งคิดเราบอกว่ามรสุมครั้งสุดท้ายเรามาเก็บหญ้าทะเลมาถึงไม่มีแล้วเราก็ตกใจเพราะสิบห้าวันเรามาเก็บครั้งหนึ่งสิบห้าวันเราเก็บครั้งหนึ่ง
อ่าเก็บเล็บเก็บแล้วก็ไปเพาะแล้วก็มา
อย่างนั้น
เพาะแล้ว
ปลูก
เก็บแล้วก็ไปเพาะอย่าง
ก็มาปลูก
อืม
นั้น
ค่ะ
เพราะว่าเรามาดูก่อนแล้วน้ำแรกอ่
อืม
ค่ะ
ะลูกหญ้าทะเล อยู่ประมาณพันประมาณพันกว่าลูก
ค่ะ
แต่ว่าพอหลังจากนั้นอ่ะเรามาดูปุ๊บเนี่ยลูกหญ้าทะเลเนี่ยเราไม่สามารถเก็บได้เพราะมันยังไม่โตเต็มที่
อืม
แต่แต่ ต้องไปเก็บอีกน้ำหนึ่งพอมามาน้ำที่สอง ก็เดิน ไปพิบัติอ่าคลื่น คลื่นชุดใหญ่เลยชุดหลังเนี่ยประมาณสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า ค่ะ
ทำลูกหญ้าทะเล หายหมดเลยแล้วก็หญ้าทะเลขาดหมดเลย
แล้วนี่ไอ้ที่ไอ้ที่มันมานี่มันมีตะกอนดินด้วยไหม
นั่นแหละเรายังงงอยู่
ยังไม่รู้หรือว่ายังไงคะ
เรายังงงอยู่ว่าตะกอนดินมัน
จะต้องให้มีใครมาตรวจสอบไหมอะเนี่ย
มัน
ยังยังยังไม่มีใครมาตรวจสอบที
มัน ไม่มีคนมาที่ที่ได้มาตรวจสอบ
แล้วจะแจ้งให้เขามาตรวจสอบไหม
พื้นดินว่าเป็นแบบไหนสมัยก่อนนี่ครั้งสมัยที่ว่า พวกเด็กราชมงคลเนาะก็ได้วัดน้ำก็ได้ตรวจน้ำก็ทุกทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
อ๋อค่ะ
ก็ได้ตรวจทุกเดือนเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งบางครั้งก็เด็กนักเรียนมาทำปริญญาโทนี่เขาก็มาได้คิดมามาตรวจความยาวของหญ้าเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็มาอยู่กับพวกเขานั่น
ค่ะอืมอืมอืม
อย่างนั้น
แล้วตอนเนี้ยนะก็คืออยากให้มีการตรวจสอบใช่ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ นั่นแหละ เราต้องการให้ให้ให้เขาตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้น
ค่ะอืม
อยากให้หน่วยงานมาบูรณาการร่วมกับชาวบ้าน
เพราะ
ค่ะ
อ่า แต่ว่าที่เราปลูกอ่ากลางมุ้งทะเลแบบนี้
เพราะเราแก้ประสบการณ์
ปลูกเสร็จแล้วครั้งครั้งที่สองเนี่ย ต่อไปเนี่ย อ่าเราก็มีการติดตาม มีการติดตามอ่าที่เราปลูกไว้ ประมาณสักสิบกว่าวัน หรือว่าไม่เกินหนึ่งเดือนเราต้องเราต้องมามามาติดตาม
ค่ะ แต่เหมือนที่เราปลูกไว้ก่อนหน้านี้คือผลมันก็ได้ดีใช่ไหมคะขึ้นดีอ่าค่ะ
ดีครับดี
เพราะภายในหนึ่งเดือนนี้เราสามารถยกได้แล้วยกก็ลงตรงอื่น
อ๋อเอาไปย้ายไปตรงอื่นอีก
ตรงอื่นอีกเออนั่นแหละเราอยาก
ถ้ามีถ้ามีไอ้มุ้งนี่เยอะๆมันสะเราสามารถเพิ่มพื้นที่การปลูกได้เยอะขึ้น
เออถ้ามีเยอะๆนั่นดีเลยเออ ดีมากเลยเราได้ปลูกเรียงแถวไปเลยเราปลูกเรียงแถวว่าหนึ่งเดือนยกแถวนี้ไปถึงแถวนี้ปีหนึ่งเราปลูกได้ทั้งปี
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ปลูกได้ทั้งปีเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้ง
ค่ะ ค่ะ
นี่ยาตายมาเลย
อะ
นี่บริเวณนี้ก็ยาตาย นี่ตายมั้ย ของของเราเลย
อ่า
เป็นโรค
เราตอนนั้นเราหยุดมันรุ่นนะเราบอกกันย่าเรามันต้องหลายเราแต่คือว่าย่าเราปลูก
อ๋อแถวนี้
เออเราหยุดมันรุ่นอย่าเบื่ออย่าเบื่อกลางทำไมคือยึดกันหมด
อืมถึงก็เลยเหลืออยู่แค่ประมาณครึ่งไร่
ยึดเออ เออนั่นจากถึงหลายนั่นก็ต่างว่าขึ้นมาเต็มหมด
แถวนี้ อ่าค่ะ
ก็ต่างต่างเราปลูกต่างมันออกขึ้นอีก
ค่ะ
มันนั้นพอหลังจากนั้นเนี่ย มาวิกฤตปีนี้นะปีปีที่ว่า วิกฤตนั่นเลย ใช้ได้มากเลย เราได้ทำงานเป็นงานเที่ยวคือจากยาวได้เห็นกัน ว่าช่วงน้ำแห้งจะเที่ยวรอด น้ำ
ได้ไหม
น้ำมันน้อย
อ๋อ
ตอนนี้กลับไม่ถึง
ได้
เอาต้องเอาปลาเติมหมดก่อนแต่เรามา
นี่ไม่ครับเลย
ข้ามไม่ได้หรอกใช่ไหม
ก็พัน นะ เราไม่ไม่เอาไว้
นี่นี่นี่หญ้าทะเลหมดเลย
ได้ ได้ละคือ
น้ำตื้น เดี๋ยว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  เป็นหญ้าสายพันธุ์เดียวกับที่เขตห้ามล่าหมู่เกาะลิบงนะครับ ตั้งแต่ปีสามสิบจนถึงปีสามสิบเจ็ดเนี่ย
อ่า
ได้ ได้ละคือ
น้ำตื้น เดี๋ยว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 จับแล้วเดี๋ยวลอยตัวเข้าไป
ใช่ไหม
รับรับ แขนหางไปเรื่อยแขนหางไปเรื่อย หญ้าจะเงา เนี่ยตรงนี้
นี่ได้เรามาลบที่ ตรงนี้จุดแรกที่ปายุ่นเคยจืน
ค่ะ
อืมตัวแรกของเมืองตรังกับเมืองโต